นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาจะนำเราไปสู่ภาวะดียามไร
น้ำเสียงน่ะค่อนข้างดุดันมาก ข้างในมันมีอะไร มันทำไมมันถึงวัตต์สูง สิบห้า แอมป์นะครับ power amp รุ่นนี้ ระบบ Chop Start นะครับ ช่องเสียบ input ก็จะเป็นแจ็คแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์
ไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาจะนำเราไปสู่ภาวะดียามไรเลี้ยงดวงฤทัยสายสุรา เฮ้ย เจ้า เจ้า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 เฮ้ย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 
ครับก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับอ่านะครับช่วงนี้ก็ออกพรรษากันแล้วนะครับอ่าพี่ๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่มี power amp แรงๆไปใช้งานนะครับไว้สำหรับออกงานนะครับช่วงนี้งานเยอะนะครับงานเยอะซึ่งวันนี้ผมก็มี power amp อีกหนึ่งแบรนด์มาแนะนำนั่นก็คือ MICROTECH MT แปดร้อย นะครับซึ่งตัวนี้ขอบอกเลยว่ากำลังวัตต์แล้วก็กำลังขับนี่สูงนะครับตัวนี้เป็น Class H ให้น้ำเสียงนะค่อนข้างดุดันมากตามที่ฟังนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้เปิดเสียงให้พี่ๆฟังไปแล้วอ่าก็รู้สึกว่าน้ำเสียงนะค่อนข้างดีซึ่งผมก็ทดสอบใส่กับชุด สี่คูณสี่ นะครับชุด สี่คูณสี่ ก็จะเป็นตู้กลางนะครับเป็นขนาด สิบสอง แล้วก็เสียงเบียดก็ สิบแปด นิ้วที่ผมทดสอบนะครับก็คือ ใช้แอมป์สองแท่นก็เป็นตัวเดียวกันนะครับก็คือเป็นตัว MT แปดร้อย เหมือนกันนะครับก็เป็นแอมป์สอง Channel กำลังวัตต์แปดโอห์มที่แปดร้อยวัตต์แล้วก็สี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า วัตต์เนี่ย ผมอยากรู้จริงๆว่าข้างในน่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแกะให้พี่ๆดูกันนะครับว่าข้างในเขาใส่เป็นวงจรอะไร ทำไมถึงบอกว่า Class H หม้อแปลงเป็นยังไงระบบภายในเป็นยังไงก็ผมก็จะแกะให้ดูหนึ่งเครื่องนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นยังไงครับรุ่นนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ผมก็ยังไม่เคยแกะ อ่าส่วนมากผมจะแกะเป็นพวกอ่า ไม เอ็น พี อี แล้วก็เป็นตระกูลสี่ Channel นะครับส่วนส่วนมากส่วนสอง Channel ก็มีแกะตัวนึงก็คือจะเป็นของไม้เนาะแปดศูนย์ศูนย์สองส่วนวันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่าน มาชมข้างในของเจ้าตัว MT แปดร้อย กันว่ามันจะเป็นยังไงก็ไปชมกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องแป๊บนึงตัวนี้ก็หน้าตาที่เขาทำออกมาก็ถือว่าโดดเด่นนะครับก็สวยงามตรงนี้ก็สวยงามตัวนี้ก็จะเป็นใช้หกเหลี่ยมถ้าเห็นน็อตแบบนี้ด้านบน มั่นใจเลยว่าเทอร์ลอยแน่นอนนะครับ อ่าหม้อแปลงเทอร์ลอยแน่นอนผมก็จะพาแกะดูดีกว่าเผื่อท่านใดที่กำลังมองหา power amp นะครับที่จะไปใช้งานออกงานช่วงนี้ออกพรรษาแล้วอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับตัว MICROTECH เข้ามาทดสอบฟังเสียงที่ร้านได้นะครับอ่าแล้วก็ช่วงนี้ก็คือตัว power amp อ่ะเพิ่งมาถึงร้านนะครับประมาณยี่สิบตัว ยี่สิบถึงสามสิบตัวนี่นะครับอ่าก็ก็พาให้ดูกันเลยข้างใน ปกติก็รีวิวแอมครับ แต่วันนี้ผมก็จะพาเปิดดู อ่า ให้ดูกันไปเลยว่าข้างในเป็นยังไง เผื่อท่านใดที่กำลังสนใจนะครับ ก็ได้ดูไปด้วยกันว่า แปดร้อย อ่า แปดโอห์มแปดร้อยน่ะ ข้างในมันมียังไง อ่า มันมีอะไร มันทำไมมันถึงวัตต์สูง อ่า ก็อย่างที่เห็นนะครับ อ่า มาดูกัน ตรงนี้เลยก็คือเป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเทอรอย เดี๋ยวขออนุญาตถอดปลั๊กแป๊บนึงครับ <laughs> เผื่อมือไปโดน อ่า นะครับ ก็เป็นหม้อแปลงเทอรอยนะครับ ก็ลูกใหญ่นะครับ อ่า เท่าฝ่ามือเลยนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาอย่างดีนะครับ ส่วนตัวที่เห็นตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวไม่ให้ความถี่นะครับ ของตัวหม้อแปลงนะ ไปกวนกับระบบ ภาคเอาพุตอ่า นะครับ ตรงนี้ ก็คือมันเป็นตัวกันสัญญาณรบกวนนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด นี่ตัวครอบหม้อแปลงไว้ อ่า สนามแม่เหล็กมันเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้มันจะครอบไว้ก็คือกันสนามแม่เหล็ก ออกข้างนอกนะครับ ของตัวหม้อแปลง ส่วนตรงภาค rectify นะครับ ก็คือในวงจร class H นะมันจะมีไฟอยู่สอง step นะครับ ก็คือมันจะจะมีเขาเรียกง่ายๆเนาะ ภาษาช่างก็มีไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟต่ำนี่ก็จะจ่ายอยู่ในช่วง เอาก็คร่าวๆเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนสเปคไฟ ตัวนี้ห้าสิบสามนะครับ ห้าสิบสามโวลต์ อ่า ก็คือมันจะจ่ายไฟสอง step นะครับ class H ก็คือจะมีไฟต่ำไฟสูง ถ้าไฟต่ำก็อยู่ในช่วงประมาณห้าสิบโวลต์ ไฟสูงก็ช่วงอ่าหนึ่งร้อยโวลต์ประมาณนี้นะครับ อ่า มันจะจ่ายเป็นช่วง มันจะจับสัญญาณที่เราเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดขึ้นมาจนถึงคลิป มันถึงจะจ่ายไฟสูงมานะครับ ตรงนี้มันจะมีวงจรดักจับนะครับ ความถี่ที่เข้ามาทางภาค อ่า input นะครับ ก็คือถ้ามีสัญญาณมาเยอะ ไฟขีบขึ้นปุ๊บ มันจะจ่าย step สองก็คือไฟสูงนะครับ เลี้ยงวงจรช่วยเพื่อให้ได้กำลังวัตต์ที่สูงขึ้นมา อ่า ถ้าเกิดเราเปิดไม่แรง มันก็จะใช้ไฟต่ำเลี้ยงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ตัวนี้ก็มีไดโอด bridge นะครับ ทั้งหมดก็สี่ตัวตรงนี้นะครับ สีดำอ่า ก็มาดูวงจรข้างในนิดนึง อ่า อ่า rectify นะครับ ตรงนี้ไดโอด bridge สี่ตัว แล้วก็ capacitor นะครับ capacitor ก็มีทั้งหมดก็แปดตัว แปดสิบโวลต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมโครฟารัดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลย ส่วนมากก็เห็นแค่ แปดสิบ หนึ่งหมื่น ไมโครนะครับ ก็มีระบบ short start นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ ก็คือช่วย ป้องกันนะครับ เมื่อกรณีที่เกิดว่าเครื่องของเราช็อตนะครับ ก็คือตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็คือจะตัดเลย ตัดวงจรเป็นระบบ protection อีก step หนึ่งนะครับ ของ Power Amp เกือบทุกรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ๆที่ออกมาก็คือจะมี short start นะครับ เวลาเปิดเครื่องก็จะมีเสียงรีเลย์สับนะครับ ดังแจ๊กอย่างเงี้ยครับผม ก็คือมันจะคอย save นะครับ save เครื่องของเราไม่ให้ไหม้ไม่ให้พังนะครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาค Input ก็จะเป็นบอร์ดภาค Input อ่า ก็จะมี โหมดต่างๆให้เราปรับนะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบ Input ก็จะเป็นแจ็คแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ Balance มี In แล้วก็มี Link นะครับ Link Out ก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ Channel A อันนี้ก็ Channel B Channel ที่สอง Channel ที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Sensitivity นะครับ ก็คือเลือกความไว Input นะครับ ก็จะมี ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดห้า โวลต์นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ แล้วก็ หนึ่งจุดสี่สี่ โวลต์นะครับ ก็เลือกตามการใช้งานของเราอ่าเลือกได้นะครับ ตัวนี้เป็นการเลือกความไว Input ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นโหมดเลือกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นโหมด bridge โหมด stereo โหมด parallel ก็ลองกดใช้งานกันได้ ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Speaker Output ก็จะเป็น Channel หนึ่ง Channel ที่สองสำหรับการใช้งานต่อ Speakon ทั่วไปนะครับ ก็ต่อเฉพาะหนึ่งบวกหนึ่งลบ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานโหมด bridge โหมด bridge มันจะต่ออีกแบบหนึ่งเลยนะครับ มันจะกลับกันเลยไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งลบ บางทีเขาก็กำหนดมาที่หลัง power amp เลยว่าโหมด bridge นะควรต่อยังไง ส่วนตัวนี้ถ้าเราปรับเป็นโหมดบีบอ่าโหมด bridge ทันที โหมด bridge เราก็ต้องมากลับ Speakon ตรงนี้อ่าเขาก็จะกำหนดให้เสียบว่าเสียบช่องไหนก็คือจะเป็นช่อง A แล้วก็ต่อสายลำโพงหนึ่งบวกกับหนึ่งลบไอหนึ่งบวกกับสองบวก เราจะไปต่อเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ ถ้าใช้งานโหมด bridge ตรงนี้ก็ย้ำนิดนึงสำหรับท่านใดที่ไปใช้งานก็ดูคู่มือในการใช้งานโหมด bridge ไม่ใช่ว่าไปปรับโหมด bridge แล้วก็ไปต่อลำโพงเหมือนเดิม ถามว่ามันจะดังไหม ถ้าเกิดฟลุกอ่ะมันก็ดังครับ แต่มันจะพังเครื่องมันก็จะตัดอ่าก็จะมีปัญหาขึ้นไฟขีบ protect ค้างประมาณนี้ก็เช็คนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นฟิวส์จะเป็นฟิวส์ เอ ซี นี่ก็บอกตรงนี้ เพราะว่ามันสายมันมาจากไฟ เอ ซี ปึ๊บเข้าวงจรอ่าไม่ใช่ใช่ใช่มาสวิตช์เป็นฟิวส์ เอ ซี อีกหนึ่งชั้น ผมอยากรู้เหมือนกันใส่กี่แอมป์ดูก่อนสิบห้าแอมป์นะครับ power amp รุ่นนี้กำจัดกระแสที่ สิบห้า แอมป์เกินนี้ก็ขาดอ่าก็พัดลมก็มีสองตัว ก็จะมีด้านหน้าหนึ่งตัว แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งตัว ก็คือมันจะดูดอากาศนะครับ ตรงนี้ power amp พวกนี้ก็จะดูดอากาศจากข้างหน้าเครื่อง ก็จะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นกรองอะไร แล้วก็ดูดอากาศผ่าน sink ออกข้างหลัง อย่าไปเป่าพัดลมด้านหลังเด็ดขาดนะครับ power amp ถ้าเป็นแบบนี้รุ่นแบบนี้ ก็คือ ถ้าเกิดเราไปเป่าข้างหลังปุ๊บ ลมมันก็จะดันมาข้างหน้า กลายเป็นว่าอารมณ์ปะทะกันไม่ออกนะครับ ก็จะทำให้ heat sink อ่ะร้อน เครื่องก็มีปัญหาครับ ตัดบ้างครับ เพราะว่ามันมีระบบตรวจจับอุณหภูมิอยู่นี่ อย่างเงี้ยครับผมนี่ตรวจจับอุณหภูมิถ้าเกิดมันมีความร้อนเครื่องมันก็จะ save ตัวเอง ส่วนตัวนี้ก็จะใช้นะผมดูก่อนไม่เห็นภาค output ทั้งหมดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่อ่าข้างละหกคู่อ่าก็จะเป็นตัวนี้มันจะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์อ่า เอ็น เจ ดับเบิลยู ศูนย์สองแปดหนึ่ง จี นะครับอ่าตัวนี้เขาจะใช้เป็นทรานซิสเตอร์ก็จะมี FET นะครับ MOSFET เป็นตัวสวิตช์ไฟสูงให้อ่ามีวงจร ก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ซึ่งวงจรของตัว MICROTECH เนี่ยทำเนี่ยโอ้เสียงดีนะครับ หนักแน่นมาก หนักแน่นหนักแน่นเขาทำมา ส่วนในบอร์ดอ่ะส่วนในบอร์ดก็จะมีวงจรป้องกันอีก step หนึ่งก็คือเป็นชุดป้องกันลำโพงเนาะเรียกง่ายๆก็ชุดป้องกันลำโพงนี่แหละไม่ให้อ่าเสียงเวลาเราเปิดเครื่องปิดเครื่องอ่ะมีเสียงตุ๊บออกลำโพงนะครับก็จะเป็นตัวตัดเมื่อมีไฟ ดี ซี รั่วออกลำโพงก็จะตัดเหมือนกันตัวนี้วงจรช็อตมีปัญหาตัดหมด ฟิวก็มีโอ้โหหลายชั้นมากตัวนี้น่าเล่นน่าเล่นนะครับ การ safety ระบบนี่หลายชั้นมีฟิวให้อีกด้วยตรงนี้ฟิวไฟบวกไฟลบเห็นไหมครับนี่ก็บอกฟิวหนึ่งสองข้างล่าง เกิดช็อตนิดๆหน่อยๆก็คือฟิวขาดป้องกันลำโพงไม่ทำงาน soft start ไม่ทำงานถ้าถ้าเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรขึ้นเลยก็คือ มันจับได้ว่ามีอะไรช็อตกับ soft start แล้วครับผมมันจะตัดก่อนเลยตรงนี้ ก็ถือว่าการออกแบบวงจรดีมากนะครับดีมากตรงนี้มีตัวแผ่นไม่ให้ลมผ่านตรงนี้อ่าโอเคก็คร่าวๆอ่าคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ก็เป็นแอมป์ขนาด สอง ยู ตัวนี้ถ้าใส่ rack ก็ความลึก rack ก็ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วได้นะครับอันนี้หน้าตาสวยงามก็คือ MICROTECH นี่เรื่องหน้าตานี่ค่อนข้างทำออกมานี่สวยงามเกือบทุกรุ่นสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจใน Power Amp รุ่นนี้สั่งซื้อได้นะครับก็คือทางร้านของเราเน่ะก็มีจัดจำหน่ายผ่าน Lazada Shopee อ่าหรือมาซื้อที่หน้าร้านของเราก็ได้อ่าหรือในเว็บของ Hippo ก็ได้ก็ยินดีนะครับทางร้านเราก็มีบริการจัดส่งนะครับถ้ามาซื้อจากหน้าร้านแล้วก็จะได้ลองทดสอบฟังด้วยครับผมก็สำหรับที่ผมอธิบายอธิบายไปคร่าวๆนะครับถ้าหากว่าท่านไหนนะครับเป็นสายช่างนะครับที่บอกว่าเออที่ผมอธิบายไปมันไม่ถูกต้องก็ช่วยตำหนินิดนึงนะครับหรืออธิบายมาในคลิปได้นะครับว่าเออเออวงจรนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้นะครับก็แชร์แชร์กันไปนะครับความรู้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งแท่นนะครับช่วงนี้ออกพรรษาแล้วรีบมาจับจองกันนะครับมีจำนวนจำกัดก็ไม่เยอะนะครับขายแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับลูกค้าเข้ามาหาชุดโปรโมชั่นอย่างนี้ผมก็จับใส่ให้เลยเทียบเสียงให้ฟังแล้วก็จับชุดให้นะครับทางร้านนะครับของเราจัดจำหน่ายในราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคัต เอช แปด โอห์มอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ก็แรงนะครับรุ่นนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่มองหา Power Amp ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันไปก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ